นางเอกรุ่งมณี
นางเอกรุ่งมณี
เสียงปรบมือมาแล้วดิ
ได้ยินมาแล้วดิ
โอ้ย
โอ้โห
นี่เฮ้ยเขาคิดว่าเขามาประกวดมิสแกรนด์หรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ
นี่สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ลำสวย
โอ้โห เราเหมือนเด็กนาฏศิลป์อ่างทองเลย
ๆเขาเรียนขนลิงมา
โอ้ยสวยมากเลย
นางเอกไหนที่คนเลย
เขาชอบตีลังกา
โอ้โหสวยซะด้วย
สวย
โอ้ย
เฮ้ยเนี่ย
ไอ้เขาเรียบร้อย
มีมารยาทด้วย
เขาเป็นคนเรียบร้อยสวยมากเลยจ้า เสียงต้องหวานหวานแน่ๆเฮ้ยดูสิ
เป็นไง ถูกใจไหม
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
หน้าก็หวาน
มองมองซะด้วยมอง
เฮ้ย
มองส่งสายตามองหาสนตีน
นางเอก
ออกมาแล้วก็ร้องดิ มึงส่งไอ้ยิ้มอะไรไหนเกมมึงเนี่ยดูช้าไปไหน
เอานางเอกเขาก็ต้องยิ้มหวาน
ร้องเลยไอ้หนูพี่อยากฟังเสียงร้องเอาหวานหวานเพราะเพราะ
เฮ้ยหน้าหวานแบบนี้เสียงก็ต้องหวานด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ยอด เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวถ้าถูกใจเดี๋ยวเฮียให้รางวัล
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่อยู่นี่ พิพาท
อีกเที่ยว
ราชนิเกิง ไม่อยู่นี่ฝั่งนี้
เฮ้ย ปิ๊กตายแบบว่าด้วย
อีหนู เลยปากไปแล้ว ข้างล่าง พิพาทครับขออีกรอบนึงครับราชนิเกิง เกมมึงไหวไหมเนี่ย
ไวครับงานเยอะเบอร์ไปหน่อยโทษที
ส่งเสียงกังวาน คุณอาลิเกมต่อยผมอ่ะ
ก็มึงไปแย่งมันร้องทำไมล่ะ
คุณยื่นไม้มาให้ผมทำไมล่ะครับ
ไม่ได้นางเอกคนนี้โหด ไม่งั้นไม่
นางเอกต่อยหน้าไม่กล้าพูดอะไรเลย
กี่เลยลีลากันไล่ลำเหรอ
อารางวัลใครนี่ครับ
ติลีลา
ครับ
นางเอก
นางเอกนางเอก
ค่ะ
โอ้ไม่สงสัยไม่ได้ร้องแน่วันนี้ เอาลิ้นนู้นนี่ของใครครับด้านโน้นนี่ครับหน่อย
เขาเป็นอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
อ้าวเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับบันไดแล้วนี่
ไปที่ขามัน
กูนึกว่าถัดลงบันไดทีละขั้นทีละขั้น
ขอบคุณนะครับ
นางเอกสวยไหม
สวย
ขอบคุณ
นางเอกสวย
ขอบคุณนะคะ
สวย
เดี๋ยวฟังเสียงร้องนี่โอ้โห
ขอบคุณพี่โรจน์นะคะ
ถ้าร้องดีเดี๋ยวมีรางวัลให้
หามา
หาคนเลี้ยงอยู่
เอา
วันนี้เตรียม
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเงินมาเยอะอีหนูมานี่มานี่
พี่โรจน์นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย มาเฮ้ย
นางเอก รับรางวัลจ้ะ
โถขึ้นมาจะถึงอยู่แล้ว
อีหนูอย่าถอนหายใจที่เขาเอาเงินมาให้เรา
มันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
อืมมาเขาเหนื่อยไง
ขอบคุณพี่พี่โรดค่ะ
โลดไหนฮะ
เขาโกรธเขาโกรธหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เกาพิโรธ
ไอ้นั่นมันพี่โรดพี่โรดคนละโรดอันนี้พี่โรด
นางโจ๊กเก่าค่ะ
อ๋อหนูเป็นนางเอกแล้วมันนั่งกันโอ้โห กูให้นางมึงไปเปลี่ยนกระโปรงก็ได้นะ
เป็นสไตล์เขาอ่ะร้องหน่อยลูก
อืม
อัคร มเหสี นั่งคอยสามีกลับมา นี่ผัวไปไหนไม่เห็นหน้าคอยนานแล้วนะ แล้วเนี่ยนี่ผัวไปไหนไม่เห็นหน้า ใหญ่ไม่กลับมาหา เมีย
โอ้โห
เป็นไงออดอ้อนไหม
เสียงก็เต่าเลย
ใช่
ไหนดู เป็นใครเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณนา
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นเมียพี่เทพทองค่ะ
เมียหลวงเหรอ
พี่เทพทองเขาให้หนูชื่ออะไรอ่ะ
ลาดหลุมแก้ว
คราวที่แล้วเล่นทับทันก็ให้หนูชื่อทับทัน
อันนี้หนูชื่อลาดหลุมแก้ว
หนูชื่อลาดหลุมแก้ว
เมียหลวงฝ่ายขวา
ใช่เพคะ
สวยซะด้วยแหม มึงบอกลิเกมึงหน่อยนะถ้าถึงเนื้อถึงตัวกูหน่อยเดี๋ยวกูตบรางวัลเต็มที่เลย
ทำไม คุยได้
เอ้ยกูตบแบบถึงเนื้อตัวแบบแล้วแล้วไปซื้อเนี่ยซื้อดิ้งซื้อดิ้งซื้อดิ้งไอ้
เอาซื้อดีไงแม่เป็นงานอยู่
ถ้ามีนวดอย่างนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
เออ
ก็ได้ ลาดหลุมแก้วใช่ไหมพี่มีรางวัลเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้
ยังมีรางวัลให้ด้วย
ดูแลให้ดีดูแลให้ดี ขอขอทีนะคือ
นี่ ใจถึงเลยมารยาทดีเป็นไงล่ะ
โอ้ เดี๋ยวเอารางวัลไปนะ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เอามาแล้ว
อืม
โอ้โห
โอ้โห
นี่ลิเกหรือมิจฉาชีพเนี่ย
นางเอกเขามือไว
เอากูไปตอนไหนวะเนี่ย อีหนู
ค่ะ
ทอนให้นะสักสามร้อยได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ เก็บเงิน
เอาไปทำอะไร
เอาเก็บเงินไป แบบนี้ไง แบบว่า
กูว่า นางเอกมึงกับกระเป๋ารถเมล์เก่า อีกข้างนึงมึงเก็บเก็บดิเก็บเก็บเออ มึงเป็นลิเกจริงปะเนี่ย
หนูเอาทุกอย่างเลยค่ะงานไม่ค่อยมีโควิด
ลาดหลุมแก้ว
ค่ะ
สวยนะเนี่ย
สวย
เสียดายผัวไม่น่ามีเมียน้อย
ใคร
เอ้าไปพูดทำไมหรอ
อุ้ยตายลืมแล้ว
อ๋อ
เออ
ผัวฉันมีเมียน้อยอย่างนั้นหรือ
ลิเกมึงไปภาคไหนแล้วเนี่ย
มีเชื้อมอญอยู่
เป็นมอญด้วยเหรอ
ใช่ครับ
มอนปทุมไง
ไม่รู้ อ๋อเวลาหลวงแก้วมาปทุม
ใช่
อีหนูถามฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเขาทีมเมียหลวง
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
คุณพี่อยู่ฝั่งไหนหรือ
อยู่ฝั่งนางเอกฝั่งเธอไงล่ะจ้า
โอ้ยสวัสดีค่ะพวกพี่ๆทุกคน
สวัสดีจ้า
หนูเป็นเมียหลวงค่ะคุณพี่ เป็นไงจ๊ะคุณผี
นี่เธอเธอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อ่ะสามีเธอเขาไปหาเมียน้อยแล้ว
ฮะ
ใช่
อีหนูยอมไม่ได้นะลูกอีหนูต้องตามไปนะลูกนะ เสด็จพี่เทพทองเขาบอกว่าเขาจะไปหาเมียน้อย
เขาบอก
ไปหาเมียหน่อย
ลูก ใช่ลูก ต้องตามไปเลยนะลูก ยอมไม่ได้
เป็นเรื่องแน่
คุณพี่ เสด็จพี่เทพทองไปหาเมียน้อย
เสียงเล็กเสียงน้อย
ใช่
ฉันจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาด
เสียงหวาน
อีนางเมียน้อยจะต้องเจอคดีกับฉันเฮ้ย
อย่าไปยอมนะ
จัดการมาเลยลูก
แต่
เอ้ยก้าวฉัน
ไม่ทันเขาหรอก
ผู้สำเนียงลามันแปลว่าฉัน
มึงจะไปถึงเมื่อไหร่นะ
รักเธอเอาไป
ไปนะรีบไปเลยนะจ๊ะ
ไป
อย่าไปยอมเขานะ
ไปลูกไปลูกไปต่อไปนะจ๊ะ
ไปแล้ว
สวยอะเพคะ
ไม่ทันเขาหรอก
นางเอกผ่านไปแล้ว
เขาจะไปหาเมียน้อยนะสิเพคะ
มีใคร